รู้ทันก๊าซตอนไม่มีใครหลอกใคร ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา มีคนบอกว่าเหมือนถูกหลอกให้นำรถไปติด NGV แล้วแอบขึ้นราคา ราคา NGV หลังจากปรับขึ้นแล้วก็ยังถูกกว่าน้ำมันดีเซลกว่าครึ่ง และถูกกว่าน้ำมันเบนซินเกือบ4 เท่า สำหรับรถนั่งส่วนบุคคลหรือรถยนต์โดยสารขนาดเล็ก ต้นทุนในการติดตั้ง NGV อยู่ระหว่าง 4-5 หมื่นบาท NGV 1 กิโลกรัม วิ่งได้ใกล้เคียงกับน้ำมันเบนซิน 1 ลิตร เปรียบเทียบแล้วประหยัดกว่ากัน 2 บาทต่อกิโลเมตร เนื่องจากราคา NGV ที่ต่ำกว่า ถ้าวิ่งวันละ 100 กิโลเมตร ก็จะประหยัดไปได้อย่างน้อย 200 บาท แต่ถ้าวิ่งวันละ 300 กิโลเมตร ก็จะประหยัดได้ถึงวันละ 600 บาท หรือปีละ 200,000 กว่าบาท ยิ่งระยะทางในการใช้รถมาก ยิ่งประหยัดได้มาก ไม่ถึง 1 ปีก็คืนทุนที่นำรถไปติดก๊าซ ส่วนรถเมล์และรถขนส่งขนาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบซึ่งมีจำนวน 40,000 คัน จากทั้งหมด 810,000 คัน หรือ 4.9% นั้น ยิ่งราคาน้ำมันดีเซลปรับตัวสูงขึ้น รถขนส่งสาธารณะที่ใช้ NGV ยิ่งได้ประโยชน์ ค่าดัดแปลงเครื่องติดตั้งระบบ NGV ในรถบรรทุกใหญ่ ตกอยู่ประมาณ 350,000 ถึง 450,000 บาทต่อคัน โดยราคาที่ยังมีความแตกต่างกันระหว่าง NGV กับดีเซล ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปีก็คุ้มค่า คืนกำไรเช่นกัน แต่ไม่ว่าอย่างไร ถ้าจะตัดสินใจใช้ก๊าซ NGV อย่าลืมว่า NGV เป็นพลังงานทางเลือกและให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพในแนวท่อ ถ้าไม่อยู่ในแนวท่อต้องยอมรับข้อจำกัด รู้ทันก๊าซ เรื่องของก๊าซไม่มีใครหลอกใคร แต่ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา